สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถาง ต้นเอ่อกล้วยไม้ของเรานะคะ กล้วยไม้ต้นนี้เริ่มมีปัญหาที่รากค่ะ แล้วก็จะส่งผลไปที่ใบ ใบก็จะเริ่มเอ่อแห้งนิดนึง แต่ยังไม่มากเท่าไหร่ ถ้าเจอแบบนี้ เราจะต้องรีบแก้ไข ด้วยการเอาออกมา ตัดราก ที่มันแห้งๆ ออกให้หมด แล้วก็ปลูกเข้าไปใหม่อีกครั้งค่ะ เราก็จะเอาดินออกให้หมดเลย จากนั้นเราก็จะใช้ กรรไกรที่สะอาด มาตัดรากที่แห้งๆออกให้หมดค่ะ นี่ค่ะเราใส่น้ำลงไป แค่โคนต้น แล้วก็ แช่ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาปลูกลงกระถางใหม่ค่ะ นี่แช่ไว้ก่อนสัก สามสี่ ชั่วโมง นี่นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราแช่น้ำไว้ แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเขาลงกระถาง เราจะใช้กระถางแบบใสๆ เพื่อที่ แสงแดดจะได้ส่องถึง แล้วก็จะใส่ ดินสำหรับกล้วยไม้ลงไป จะใช้ไม้ค้ำไปด้วยนะคะ ถ้ามีกากมะพร้าวจะดีมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเราหากากมะพร้าวไม่ได้เลย ก็จะใช้ดินสำหรับกล้วยไม้สำหรับที่นี่แทนนี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ฉีดพรมน้ำลงไปแค่พอชุ่ม จากนั้นก็นำเขาไปวางไว้ตรงริมหน้าต่างที่มีแสงแสงส่องถึงนะคะ นี่ค่ะทุกคน จากนั้นเราก็จะนำเขามาวางตรงที่มีแสงแดดส่องถึงนะคะ ตรงที่ไม่อับแสง เพื่อที่เขาจะสามารถเจริญเติบโตได้ดี อันนี้เราแค่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะทุกคน รู้สึกว่าต้นมันเขียวขึ้นเยอะเลย เสร็จแล้วเราก็รดน้ำแค่พอชุ่มนะคะ